เดี๋ยวผมไปเล่นเนื้อเรื่องความทรงจำของยอดยุทธคนที่เหลือกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะเหลืออีกสองคนไม่เป็นพิษประจิน ก็น่าจะเป็นไต้ซือนะ เดี๋ยวผมจำชื่อแกไม่ค่อยได้นะ ไต้ซือที่มาจากวัดเส้าหลินอ่ะเออที่อาจจะมีวิชาดัชนีหรือว่าวิชาโหดๆหนึ่งวิชา แต่เท่าที่เห็นในความทรงจำก่อนหน้านี้นะครับ ไต้ซือแกจะยังไม่เป็นพระนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องมันอยู่ช่วงไหนอ่ะเดี๋ยวขอกดไอ้นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมา เราจะวาร์ปเข้าไปสู่ความทรงจำของยอดยุทธคนที่เหลือกันนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเพื่อนๆอ่าน ภาษาจีนออกเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาคือใคร เพราะว่ามันบอกทิศทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกอะไรประมาณนี้ มันก็จะมีฮีโร่ที่กระจายอยู่ทั่วทิศนะครับ แล้วก็ตรงกลางเออ อันนี้ก็ฉากเหมือนเดิมขอข้ามแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะไปเล่นเลย อ่ะอาวเอี๊ยะฮงก็คือพิษประจินแน่นอนนี่ เรามาดู skill ก่อนนะครับ เขาใช้กระบองนะปบปบปบอ่า แล้วก็ตบตบตบบอบอ่าแล้วก็ skill หนึ่งอ๋อพุ่งหมัดงู โอเคแกใช้หมัดงูฟุบนี่ เอ่อ cooldown สิบกว่าวิปมโอเค หมัดงูแล้วก็รี cooldown ด้วยนะ ถ้าใช้ skill ที่สามจะรี cooldown นี่หมัดงู skill ulti ปุ๊บคางคกหรือเปล่า ช้าช้า โอ้โหปานคางคกอืม แล้วก็รีเนี่ยเห็นไหมรี cooldown ครับ skill ที่สามใช้หลังสุดจะได้รี cooldown skill หนึ่งกับสองอ่ะเข้าใจ combo แล้ว โอเค ไป เราต้องดู combo ครับ แต่ว่ายังไม่เข้าใจ buff ของ skill อย่างถ่องแท้นะ เน้นเอา mood and tone เอาบรรยากาศก่อนนี่
庄主，西边那头庄子的地契已经谈下来了。
ก็คือศิษย์สำนักก็ มาเตือนท่านนะครับ ว่าขึ้นเขาหัวซานมันมีแต่คนโหดๆเออก็ต้องระวังตัวกันนิดนึง เราน่าจะเป็นเจ้าสำนักนะ อันนี้สำนักของแกนะเนี่ย หรือไม่แกอาจจะยังไม่ใช่เจ้าสำนักหรือเปล่านะตอนนี้นะนี่ แกมาลาลูกก่อนหรือเปล่ามาหาลูกก่อนครับ เฮ้ยลูก เออลูก หนังทรงหนังสือไม่อ่านดูแต่เว็บโป๊เอ้ยพ่อ อ่านอะไร เห็นไตหรือเปล่าเฮ้ย เหนื่อยว่ะ
来人，叫小公子蹲两个时辰的马步，
พ่อจะไปฝึกวิชาแล้ว
再叫他起来。
สมัยลูกแกยังเป็นเด็กอ่ะคิดดูยังอายุแบบสิบขวบอะไรประมาณเนี้ยเออ ก็คือนานมากนี่ วันๆอ่านแต่อะไรก็ไม่รู้ไอเด็กนี้ ลำบากใจพ่อจริงๆนี่
庄主，小公子还
ท่านอาจารย์เดี๋ยวผมจัดการให้เองครับเดี๋ยวผมดูแลให้ท่านไม่ต้องห่วง ขึ้นเขาไปเลย นี่ โอเคมีสิทธิ์คอยดูแลแล้วนี่ฝากแม่เลี้ยงอ่ะ
庄主，庄主，
ท่านอาจารย์
小公子晕。
เดี๋ยวหนูจัดการให้เหมือนกันท่านไม่ต้องห่วง ทางนี้เออ ว้าไปก่อน เฮ้ย
<laughs> 我讨厌习武，
เด็กดื้อครับ
讨厌养蛇，
นี่
我就要看书。
อยากไปเที่ยวครับอยากรู้ว่าพ่อจะไปไหนครับนี่
庄主，
ผมข้ามข้ามนะรีบข้ามจะไม่พยายามพากมั่วนะครับจะรีบไปแบบเล่นเนื้อเรื่องเลยครับ
刚才庄外有。
华山论剑，就饮真经。
นี่ ฝากลูกของข้าด้วย ข้ามีศึกใหญ่ข้ามีภารกิจนี่ต้องไปที่เขาหัวซานนี่
可儿的家传武学如此不耐，
难道是不喜蛇虫？
น่าจะออกเดินทางแล้วครับนี่ ก็คือออกจากสำนักแกแล้ว
啊，是啊，你可儿一向爱静，
นี่พุ่งไปข้างหน้า โอเค
又年龄尚小，
ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้
养蛇一事
แต่ว่าก็ต้องมุ่งไปข้างหน้าครับไม่ว่าจะเป็นธรรมะอธรรม
罢了，把九阴真经抢回来，届时全天下无学，
ทุกคนก็อยากจะไปประลองฝีมือนะไปโชว์ว่าสำนักตัวเองมันเก่งๆแค่ไหน
任他挑选。
มันจะได้เป็นเขาเรียกว่าผลงานด้วยให้แบบคนในสำนักได้แบบซูฮกประมาณนี้นี่ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นครับ
把钱和货都交出来！
น่าจะปล้นของกัน
好汉饶命！
เฮ้ยโจร
这都是咱们吃饭的家伙。
โจรจะปล้น สุลต่าน หรือว่าอาวเอียฮงจะเป็นคนดีเหมือนกันนะ
管你有的没的，没钱，
เฮ้ยผ่านทางนี้
没钱就把命留下吧。
ค่าคุ้มครองมาก่อน มีสติกเกอร์หรือเปล่า
不要，
เออผู้เย่าผู้เย่าไม่มีครับ
啊你这！哼，
นี่
一群鼠辈，
อาวเอียฮงต้องมาเคลียร์ครับดินแดนของแก
竟敢在我白驼山下如此放肆！又来个送死的。
เฮ้ยมึงใครนี่เออ เดี๋ยวรู้ เออ ไม่ต้องถามมึงใคร นี่รู้ยังว่ากูเป็นใครปบรี cooldown ต่อปุ่มปบนี่ใช้ได้สอง step เออ เอาเจอสี่ไปก่อนแล้วกันนะ นานๆจะได้ใช้ปบปบลีลาหน่อยนะปบบุ้ม ยกตี ปานคางคกเออ สุดยอด
好俊的功夫，好汉可是传说中的江湖大侠。
เฮ้ย ท่านอาวิโฮง ขอบคุณมากๆ นี่ เดี๋ยวข้าจะแบบมีสิ่งตอบแทนใจสวยนิดนึง
先生，这孩子从小被宠坏了。
โอเคครับ เหมือนแกก็จะคุมพื้นที่แกเออ ก็คือ คนชั่วในสายตาคนอื่น ก็อาจจะเป็นคนดีในสายตาของใครบางคนนะครับ โลกมันแบบซับซ้อนเออเป็นสี มันไม่ใช่แค่สีขาวกับสีดำนะ มันออกเป็นเทาๆด้วย เราต้องแบบดูหลายๆมุม นี่ อย่าเพิ่งตัดสินคนอื่นนะครับ นี่ มีปัจจงปรัชญาเข้ามานะ เออ
先生，这是您今日的食水。
ก็คือเอาเอคงเป็นบริการดให้ตอนนี้ เดินทางแถวนี้สบาย
今天的叔叔真的好厉害，
พ่อครับ ลุงนี้เป็นใครอ่ะเออ
我也想学功夫。
รอให้ตังค์เขาทำไมอ่ะ
这个
เออ ลูก
不错，
ให้เหอะ
最好的东西
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีชีวิตได้เดินทางต่อไปนะ
必须要留给克儿的。
ลุงก็บอกว่า เจ้านี้มีอายุเหมือนกับลูกของข้าเลย
九阴真经到手，
เอออายุน่าจะไล่เลี่ยกัน
我父子便是天下第一，
ก็ถือว่า
何处不可去？
ขอให้โชคดี เดินทางแถวนี้ ช่วงนี้ข้าไม่อยู่ ระวังตัวด้วย อันนี้แปลมั่วนะ เขาไม่ได้พูดอย่างนั้น เออ แต่ แต่ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องจริงๆ ก็ลองส่องแปลดูครับ หรือว่ามาเล่นเองแล้วก็แปลดูครับ อ่ะ skill ผมพอรู้แล้ว อันนี้ skill นี้คือรี จะรี cooldown ก่อนหน้านี้ แล้วก็ ulti มีแค่สี่ skill ครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนี่ เน้นรี cooldown ครับนี่ อันนี้ skill พุ่ง อันนี้ทำ damage วงกว้าง แต่ก็ไปข้างหน้าอยู่ดีนะ แล้วอันที่สามนี่เป็น
大雪封山，
damage แล้วก็รี cooldown ครับปบปบ
需内力抵御严寒，上来便是下马威，
บินไป ตอนนี้เราได้เล่นความทรงจำของยอดยุทธนะนี่
意思。
ขึ้นมา ผมเดาว่าน่าจะเจอใต้ซือก่อน
青山玉箫，
เดานะหรือว่าจะเป็น
一是打扮，
อ๋อ เป็นขุยก่อนเลย
桃花岛主吗？
เป็นอึ้ง
比武可不是论，
เป็นท่านอึ้ง เออ
让我瞧瞧你的功夫。
อึ้งเอียซือนี่ ได้ครับ คู่ปรับเลยนะคนนี้ ท่านอึ้ง ฟุ๊บ นี่ มาแบบจอมยุทธ หล่อมาแล้วสมัยยังไม่มีเขานะผมยังไม่ไฮไลท์นะ นี่ เออเอาเอียฮงก็ ธาตุมาร อาจจะเป็นคนเลวในสายตาคนอื่นก็อาจจะเป็นสุดหล่อในสายตาเจ้าประมาณนี้ปมบบ รีคูดาวบมอีกชุดหนึ่งปบปบปบเที่ยวท่าสี่ก่อนเลยเขาแนะนำ ชาร์จทำอะไรไม่ได้ท่านก็อ้าวเอียฮงก็เป่าไปครับผมก็มีมังกรเหมือนกันโอ้โห stun ยาวเอาเอียฮงโดนยาวโอ้โห ผมว่าน่าจะเกือบสิบวิโอ้โหยาวไปเดี๋ยวโดน cooldown อีกทีนึงอีกชุดหนึ่งอืม อึ้งเขาก็มี skill หนีเหมือนกันนะ skill ที่ผมเคยใช้นั่นแหละปบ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  skill หมดแล้วก็ยัดแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องหนีครับก็คือเน้นยัดโอ้โห สไตล์นี้เลยครับ
超生
ท่านอึ้งเอียไทซือเอา
爱一笑。
stun ไหม stun นะกู stun ว่าแล้วว่าแล้วคือไม่มี skill หนีเอ้าเอากดก่อนได้ไหมกดก่อนได้ไหมยาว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  combo เดียวกันเลย เอาก่อนเอาก่อนตอนนี้ตัวมาตะปบ บมคางคกยาวเหมือนกันอึ้งได้ซื้อยังไงยังไงยังไงรี cooldown อีกต่ออีก combo นึงยังไงยังไงยังไงตี
碧海潮生。
เอาหนีไม่ได้เป่าอีกแล้วสองสี่สามหนีทันไหมไม่ทันครับโอ้โหกว้างเกิน กว้างเกินยาวมึนมึน มึน กว้างจริงอ่ะเออใช้คำว่าแบบหลายวิเลยอ่ะปบปบรี cooldown ปบปบปบหนี เออเออ เออเออหลบซ้ายขวาโอ้โหโดนทุกดอก เออชาร์จก่อนชาร์จชาร์จอืม โดนทุกดอกบอกเพื่อนกันเออ ก็ชนะไปครับเพราะว่าเขาล็อกสคริปต์ไว้ประมาณนี้เออให้เราได้ชนะขึ้นไปแล้วก็ไปโดนเจ้าสำนักชวนจริงตบลงมาครับประมาณแบบนี้
山外有山，人外此次是我输了。欧阳兄好功夫，
ขึ้นไปเถอะครับกูเคยขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมันก็โดนตบลงมาเออไม่ต้องสืบประมาณนี้
王重阳叫来的人还真有几分本事。此人一笑
ไม่ต้องดีใจใช้คำว่าไม่ต้องดีใจ
倒是与我那铁证一般。
คว้าไปครับ น่าจะไปเจออั้งชีกงหลังจากนี้พอตบตรงนี้เสร็จก็น่าจะอั้งชีกง แต่ว่าเหมือนพื้นที่เขาจะไม่เหมือนกันนะขึ้นมาคนละด้านนะขึ้นมาคนละมุมรู้สึก บรรยากาศเหมือนจะขึ้นมาคนละมุม ไปตรงนี้ เฮ้ยโอ้โห อันนี้จะจะเหมือนกันแล้ว ข้างหน้าน่าจะอั้งชีกงแน่เลยครับ พุ่งฟูย แดดไปไม่มี stamina ครับนะใช่ไหม หรือว่าใต้ซืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะเฮ้ย ขึ้นผิดทาง วัด โอ้โหมันมีทางแยกผมก็มาผิดทางอีกนะ หลงเขาแล้วเนี่ยเออปบปบนี่ อันนี้น่าจะทางเดียวกันแล้วผมรู้สึกว่าใกล้ละ นะ น่าจะอั้งชิกงแหละข้างบน อืมอ๋อหรือว่าใต้ซือก่อน ไม่ไม่ค่อยแน่ใจใต้ซือก่อนนะตรงนี้เหมือนจะใต้ซือก่อนนะครับเพราะว่ามันมีที่แคบๆหรืออั้งวะเดาอยู่นั่นนี่อ๋ออั้ง
老叫花也来。前辈那位乔帮主威名远扬，
อั้งชีกง
也不知道你学了他几分本事，
อื ไอ้ยาจกคนนี้
且让我试试深浅。
น่ารำคาญจริงๆ ก็คงเขาก็จะเปลี่ยนฉากให้เรานะครับ เหมือนเดิมครับยาจกอุดร เจอกับพิษพิษประจินก็คือทิศไหนอะประจินประมาณนั้น นี่ ดนตรีมาครับ งูเห่าก็มานะนี่ ไปเลยครับท่าแรกพุ่งปั่นแล้วก็รี cooldown ปุ่มแล้วก็ปั่นแล้วก็พุ่งกดสี่ก่อนเลยชาร์จ คืออ้างเขาจะใช้สิบแปดผมก็จะมีชาร์จของผมโอ้โหกดเร็วเกินโอ้โหทำ stun สิบแปดไม่ได้ใช้โอ้โหแม่ง combo ดีโอ้โหจังหวะนี้เป็นแล้วกูเป็นแล้วสิบแปดไม่ได้ใช้เป็นการทำลายกระบวนท่าของคนอื่นอือหืออือหืออือหือใครได้ใช้กระบวนท่าก่อนก็ได้เปรียบก่อนครับปุ๊บปุ๊บเพราะว่าต่างคนต่างเป็นยอดฝีมือเมื่อกี้ทำลายสิบแปดฝ่ามือของอั้งฉิกกงไปได้ครับแต่ว่าเราต้องแบบใช้ให้ตรงจังหวะนะโอ้โหปั่นรัวเหมือนกันนะโอ้โหท่านอั้นก็ปั่นรัวรี cooldown ปบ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 นี่ เหมือนเออ เหมือนเอาเอี้ยคงไม่ค่อยนะนะเอ้า เหมือนกันทำลายวิชา ทำลายไหม ทำลายก่อนอ๋อจริงๆผมใช้ช้าไป คือถ้าผมใช้จังหวะที่เขาเริ่มไล่ผมใช้ปุ๊บอ่ะมันจะทำลายวิชาได้ทันทีครับไม่โดน damage เลย มันเหมือนเป็น skill ทำลายวิชานะของเอาเอียฮงเนี่ยเออแต่ว่าต้องใช้ให้ตรงจังหวะไม่งั้นเราจะโดน damage ก่อนนี่
咱们翻桌球场倒是输给你这蛇了。
แต่ไม่ stun ครับไม่ซีซีด้วย นี่ เฮ้ยมึงไปฝึกอะไรมาเนี่ยเหมือนมึงทำลายสิบแปดฝ่ามือกูได้ยังไง
降龙十八掌刚可老家伙还差了几分火候，
ฮัลโหล นี่สบายแล้วผมรู้แล้ว
待我蛤蟆功大成之日，
มีของดีนี่หว่าเอาเอียฮง
他便不足畏惧。
ว่าแล้วทำไมเก่ง คือมีวิชาที่ทำลายวิชาของอีกคนได้ทันทีเลยครับ เพราะว่าเท่าที่เล่นของคนอื่นมาเหมือนจะไม่ค่อยมีใครทำลายวิชาของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะหยุดแอนิเมชันของอีกฝ่ายหนึ่งประมาณเนี้ยเออยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
只怕是个养尊处严寒最好奇魅力，从王重阳老儿手中抢过真经。
แต่ของเอาเอียฮงนี่ชัดเจนเลยครับก็คือทำลายวิชาได้ทันที เนี่ยใต้ซือแต่ใต้ซือเหมือน skill ไม่ค่อยแรงเออจนกว่าผมจะได้เล่นเองเดี๋ยวอนาคตผมน่าจะได้เล่นเองอยู่แล้วอยากรู้เหมือนกันว่า ulti ของใต้ซือมันคือ skill อะไร เหมือนจะไม่แรงนะตอนนี้เหมือนแกจะยังไม่ค่อยเก่ง บแกจะเก่งตอนเป็นพระเออปบ ตอนนี้เหมือนแกจะเป็นเหมือนเอ่อมือกระบี่อยู่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ปบปบปบอย่าให้แกชาร์จโดนเห็นไหมวิชาแกมันจะโอ้โห กูจะบอกหลบง่ายก็ไม่ได้นะคือมันพุ่งเร็วแบบเป็นกระบี่เร็วอ่ะโอ้โหกระบี่หมุนโอ้โหกระบี่หัวซานนี่ว่าปบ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 โอ้ยกระบี่สี่ทัศนานเอาไปเลยปานคังคกลำไปลำไปจังหวะนี้ ลำไปสตันยาวกระบี่สี่ทัศนาเหรออืมเจอคางคกแปดทัศนาปบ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 ติดต้นไม้ยาวยาวไม่ได้กดไม่ได้กดโอ้โหยังไงโอ้โหพุ่งมาเหมือนกับอินซีได้กดไหม อย่าให้มันใช้ skill ที่มันเป็นเส้นสีแดงอ่ะปุ๊บถ้าเส้นสีแดงนั้นแล้วโอ้โหกระบี่สี่ทัศนาแต่ผมแบบคลายจุดก่อนเลยไม่โดน stun เส้นสีแดงไหมกำลังดูอยู่ถ้าเส้นสีแดงหลบโอ้ยท่าอะไรท่าอะไรหนีก่อน อ่ะโอเค อ่าฮะ อ่าฮะบอกแล้วว่า skill ของหลวงพี่ยังไม่เก่งกล้าตอนนี้หลบง่ายปบปบปบแต่ว่าของผมอะหลวงพี่น่าจะหลบไม่ได้นะคางคกแม่งตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มากครับหลวงพี่มันน่าจะหลบยากอยู่นะทั้ง map นะครับเออมันคนละสเกลกันนะครับหลวงพี่ ของหลวงพี่อะผมหลบง่ายมันเป็นเส้นตรงนี่ อาวเอียฮงครับ
欧阳庄主武艺精湛，
หลวงพี่บอกตอนนี้วิชาพี่ก็ยังไม่ได้แก่งกล้านะเออก็ถือว่าออมมือให้แล้วกัน
好毒。杨志似是蛤蟆功的克星，
รอเป็นเส้าหลินก่อนรอพี่ไปบวชก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
此番能赢尚有几分侥幸，
ตอนนี้แบบ ยังยังไม่เข้าถึงพระธรรมเออยังไม่เข้าถึงแก่นแท้ของธรรมะนี่
得想个法子寻其弱点，毁了他。华山之巅，
อาวเอี๊ยะฮงบอกข้างหน้านี่ของจริงว่ะ
天下第一。
ไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหม
可儿，且等着，
นี่ ตัวตึงเลยเนี่ย
爷这就把九阴真经给你赢回来。
ข้างหน้านี่ตัวตึงเลย นี่ไปแล้วตัวตึงก็ตึงครับนี่เอา skill เอาจังหวะพุ่งก่อนนะครับ dash ช้านะเหมือน stamina ช้าคนที่เร็วที่สุดเท่าที่ผมเล่นก็คือคนที่ใช้ขุยอ่ะเอออึ้งเยซืออะไรประมาณจะ movement เร็วที่สุดแล้วก็มี stamina แบบ
是风刀无强，今日便是我夺得真经的垫脚石。
คล่องตัวที่สุด skill คล่องตัวที่สุดส่วนคนอื่นนี้เหมือนจะไม่คล่องตัวจะเน้นแบบชนแต่ว่าพยายาม combo อีก feel หนึ่งอ่ะเออไม่เร็วอ่ะ คนที่เร็วน่าจะมีสองคนก็คือไต้ซือเมื่อกี้กับอึ้งเอียซือนะครับน่าจะมีวิชาที่เร็วหรือว่า movement ที่เร็วคนอื่นจะไม่เร็วนะแต่จะแรงประมาณนั้น คนนี้ก็น่าจะเร็วครับเออ พวกที่ใช้กระบี่หรือว่าขุยอะไรเนี่ยจะเร็วเป็นพิเศษคนที่ไม่ใช้มันจะช้าๆนิดนึง บบบบ รี cooldown combo ผมเลยปบปบชนเลยโอ้ยชนแบบนี้ไม่ไหวครับชนแบบนี้แพ้แน่ปบปบเอาท่านี้ไปก่อนเลย กบปบปบปบลด damage ด้วยนะ stun ไหมแล้วไม่ stun ด้วยนะคนนี้อุ้ยแล้วเราจะวิ่งเร็วครับพอหลังจากกบเราจะวิ่งเร็วแล้วไม่ stun ก็คือเจ้าสำนักชวนจริงคนนี้ไม่ stun เลย คืออาณาเขตแกแบบกัน damage ทันทีโอ้ยโอ้โหโดน คือกะว่าจะหลบโอ้โห
这点小招
แล้วเราช้าด้วยไง
不可能，我才是
คือ movement ไวไม่เท่ากับเจ้าสำนักคนนี้คนนี้เหมือนมันจะไวกว่าแล้วมันจะแบบคล่องตัวกว่าสู้ยากมาก
天下欧阳兄的蛤蟆功又见
แล้ว skill แม่งไม่ stun ด้วยนะเออแต่ไม่แน่ใจนะว่าเขาล็อกมงไงคือเขาล็อกมงอ่ะเราจะไม่รู้พลังที่แท้จริงของเขาคือถ้าเป็นแบบเท่ากันจริงๆ
先天功。
skill เท่ากันจริงๆแล้วก็ status เท่ากันจริงๆอ่ะมันจะอีก feel หนึ่งแต่นี่คือเกมมันล็อกมงไงมันเป็นสคริปต์ว่าต้องแพ้คนนี้มันเลยดูยาก skill มันเลยดูยากมากว่ามันเป็นจุดเด่นด้านไหนแต่ที่แน่ๆคือรัศมีกว้างเร็วแล้วก็ยิงไกลแน่ๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเท่าที่เห็นนะเหมือนเขาจะไม่ค่อยโดน stun อะไรด้วยถ้าอยู่ในอาณาเขตของเขาเออของชวนจริงนะเหมือนเก่งอยู่ในอาณาเขตตัวเองประมาณเนี้ยไม่โดนสตง
回忆仿佛直到论剑胜负已分为止。
stun อะไรเลยคือเก่งมาก แต่ก็ของอาวเอี๊ยงฮงเนี่ยเท่าที่สังเกตคือปานคางคกเนี่ยมันทำลายวิชาคนอื่นได้ครับมันทำลาย สิบแปด ฝ่ามือได้หรือว่ามันจะทำลายวิชาของคนอื่นก็ได้นะถ้าไล่ให้ตรงถ้าจังหวะมันตรงคางคกมันกระโดดพอดีอ่ะเออ skill วิชาคนอื่นจะถูก cancel เลยจะถูกหยุดทันทีเลยแล้วก็สู้ไม่ได้เลยเราจะได้จังหวะในการสวนคืนหรือว่า combo คืนนะครับประมาณนี้ โอเคนี่ก็เป็นหนึ่งความทรงจำของอาวเอี๊ยงฮงนะครับหรือว่าพิษประจิงของเราก็เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเหลือคนสุดท้ายแล้วก็คือไต้ซือผมก็จำชื่อแกไม่ได้แต่ว่าตอนนี้แกยังไม่บวชไงจะเรียกไต้ซือก็ไม่ได้หรือเปล่าเพราะแกยังไม่บวชแต่ว่าที่แน่ๆแกใช้กระบี่ครับแล้วกระบี่สี่ทัศนากระบี่แล้วก็มี เขาเรียกวิชาอะไรสักอย่างที่มันพุ่งไปข้างหน้าผมอยากเห็นเหมือนกันแล้วตอนที่แกใช้แกใช้กระบี่ชี้หรือว่าใช้นิ้วของแกชี้แต่จริงๆอ่ะ มันก็เหมือนทั้งคู่แหละเพราะว่ามือมันจับกระบี่อยู่นิ้วมันอาจจะชี้มาพร้อมกระบี่ก็เป็นได้ครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับความทรงจำคนสุดท้ายครับใต้สื่อโนหนึ่งโอเคครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย